เปิดภาพแรก เชอรี่เข็มอัปสรคืนจอช่อง 3ตัวอย่างมีความเผ็ด แฟนๆถึงกับออกปากรอไม่ไหวแล้ว กับการกลับมาคืนจออีกครั้งของนักแสดงตัวแม่อย่าง เชอรี่ เข็มอัปสรหลังห่างหายไปนานหลายปี โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวอย่างละครเรื่องใหม่ ลมเล่นไฟ ซึ่งเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกกับพระเอกหนุ่ม อาเล็กธีรเดช และสาว อแมนด้าชาลิสาออกดำ โดยสาวเชอรี่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวผ่านทางไอจีเชรีเคมูฟซอนเผยให้เห็นคาแรคเตอร์ของตัวละคร ที่ดูมีความเผ็ดในชุดเปิดไหล่ ซึ่งเธอยังได้เขียนแคปชั่นประกอบเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ลมเล่นไฟเปิดวิกบิ๊ก3วันที่ 3 ตุลาคมนี้แล้วค่าใกล้ on air แล้วนะตื่นเต้น พร้อมติดแฮชแท็กชวนฮาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักแสดงหน้าใหม่ท่านหนึ่ง รอติดตามให้กำลังใจกับผลงานคืนจอรอบหลายปีของเชอรี่เข็มอัปสรได้ในลมเล่นไฟเร็วๆนี้ทางช่อง 3